ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันแนวทางมา ก็ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ หนึ่งกันยายน ก็ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เราไปชมกันเลย เราไปชมกันเลย เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของสุบโชติ ฝากมาแนวทางดับสอนอบนฝากมาดับสอง ฝากมาดับสองตัวเดียว ก็ขอบคุณมาก สำหรับทุกแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้ เมสหน่วยบน ฝากมาศูนย์หนึ่งสองสี่ หกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสี่หกเจ็ดแปดเก้า ต่อมาเลยเจ้านี้ อดีตที่แล้วฝั่งขวามือสรุปแล้วผ่านสองตัวล่าง ในตอนใหม่นี้ก็ฝากมาเจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้าเจ็ดห้าศูนย์หก เจ็ดสอง ศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์สอง ต่อมาเลยใบนี้ก็เป็นแนวทางของโปรแนวทางดับสิบล่าง เจ้านี้ก็มีหลายใบดับนะท่านฝากมาดับ ดับสอง ดับสิบล่างใบที่หกนะ ดับสิบล่างใบที่หกอดีตที่แล้วก็ดับสี่ ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของโปรนะท่านแนวทางดับสิบล่างใบที่ห้า ฝากมาดับสาม ฝากมาดับสามตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับสาม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับสาม ไปต่อกันเลยเจ้านี้ เจ้านี้เป๊ะประมาณนี้ครับท่าน แนวทางครบบน เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหก แปดตัวนะอดีตที่แล้วหลุดนะ อดีตที่แล้วหลุดไปหนึ่งตัว แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา เป็นแนวทางต่อมาเลยเจ้านี้แบ่งปันจ้าเพื่อนๆเจ้านี้ อดีตที่แล้วฝากมาสองแปด สรุปแล้วขึ้น ขึ้นบนนะขึ้นบน ซึ่ง แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะ เราไปชม ศูนย์หนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสองตัวศูนย์หนึ่ง ฝากมาแนวทางล่าง ต่อมาเลยใบนี้ครับท่านอ้ายเอกเนาะอ้ายเอกฝากมา ใบนี้ก็เป็น อดีตที่แล้วนะอดีตเก่าที่แล้ว สรุปแล้วผ่านตรองเจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสอง ในท่านใหม่นี้ครับ เราไปชม ในท่านใหม่นี้ไอเอทก็ฝากมาชุด หกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์แปด หกศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งแปดสี่ ต่อมาเลยเจ้านี้ หนุ่มนาหว้า เจ้าหนุ่มนาหว้าก็ฝากมาแนวทางสองตัวแล้วก็สามตัว ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะสรุปแล้ว สรุปแล้วเฉียดไปนะเฉียดไป ในท่านใหม่นี้ครับท่าน ศูนย์สามห้าสาม สองศูนย์สาม สองห้าสาม สี่ศูนย์สาม สี่ห้าสาม ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมาสองชุดสองตัวแล้วก็สี่ชุดสามตัว ก็ขอบคุณมาก ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยเรานี่ ฝากมาอดีตที่แล้วก็ฝากมาหนึ่งกับสองนะหนึ่งกับสองสรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่านสอง ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาแปดเก้านะแปดเก้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง เป็นแนวทางของบราวนี่ก็ขอบคุณมาก สำหรับข้อมูลไปต่อกันเจ้านี้ แนวทางสิบหน่วยบนนะ เจ้านี้ก็ฝากมาแปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งนะ อดีตที่แล้วสามหกแปดก็ผ่าน แปดแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาแปดศูนย์หนึ่ง ฝากมาสามตัวแนวทางสิบหน่วยบนเนาะ ต่อมาเจ้านี้ เป็นแนวทางตี๋น้อยนะกระดานดำ ฝากมาเด่นคู่เจ็ดและก็คู่เก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ เก้าศูนย์เก้าสองเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าเก้า ต่อมาเลยเจ้านี้ เม็ดร้อยแปดตัว ศูนย์หนึ่ง สองสามสี่หกเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่ง สองสามสี่หกเจ็ดแปด ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อมาเลยเจ้านี้ บลาวนี่เนาะฝากมา คู่สองตัวกับสามตัว อดีตที่แล้วก็หลุดนะ ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมาเจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งสี่ เจ็ดสองสาม เจ็ดสองสี่ ห้าหนึ่งสาม ห้าสองสี่ คู่หนึ่งสามหนึ่งสี่ตามด้วยสองสามสองสี่ ก็ขอบคุณมากเลยทุกแนวทางที่แบ่งปัน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม